สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก่อนอื่นนะ เรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะสำหรับพระวันนี้นะคะ มีทั้งหมดสามแถวนะ เป็นวันอาทิตย์นะ หนูเดินทางมาดูพระต่างจังหวัดนะคะ พี่ท่านไหนขอรูปนะคะ หนูต้องขอประทานอภัยในความไม่สะดวกนะคะ เนื่องจากว่าเดินทางนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนปิดพระนะคะ หนูจะส่งให้วันจันทร์ทุกรายการนะ เนื่องจากว่า เอ่อ เดินทางนะคะ ตอนนี้เรายังไม่สะดวกนะ เดี๋ยวหนูต้องต้องเดี๋ยวหนูแจ้งอีกทีนึงนะคะ ดูว่าหนูจะส่งพระได้วันไหนนะคะ พี่ๆคะ มา รายการแรกนะคะ เป็นจอบเล็กนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ นี่ผิวมันๆจัดๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ เปิดตัวมาที่รายการแรกก็สวยเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ อุ้ย ขออนุญาตนะคะ พี่นะ น้องขอซูมนิดนึงนะคะ พี่ๆจะได้เห็นนะคะ หน้าพระนะ อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้คือขี้ตะกันสนิมเขียวขึ้นเต็มองค์เลยนะคะ นะ รายการแรกเปิดมาก็สวยเลยนะคะ ปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะ หลังแบบนะคะ โอ้อันนี้สวยมากเลยนะ เอาจริงๆ ดู โอ้โห พิมพ์สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ใครสนใจนะ องค์นี้นะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ สวยแน่นอนนะคะ พระนะคะ กิ่งหลวงปู่โต๊ะนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ แขวนพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะเล็กๆนะคะ น่ารักนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ รุ่นแรกนะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เป็นเนื้อฝาบาทนะคะ เหรียญปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะพี่นะ โอ้โห ดูนะ เหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่นะ อ๋อ นี่ สังคตินะคะ ตาจมูกปากสวยงามชัดเจนนะคะ ด้านข้างนะคะ เราก็จะเห็นนะ เป็นขอบกระบอกนะคะพี่นะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหน้าอีกหนึ่งรอบนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกรุ่นสองนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ มาพร้อมนะ เลี่ยมกรอบเงินแล้วนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ แซยิดหลวงปู่รอดนะคะ วัดบางน้ำวนนะ โอ้โห เหรียญสวยมากนะคะ สำหรับนี้นะ รายการนี้นะคะ มีขี้ตะกันนะ เหมือน ผิวนี่เป็นแบบเหลืองนะคะพี่นะ แล้วมีเขียวด้วยนะคะ เหลืองอมเขียวเลยนะ ด้านข้างนะคะ นี่จะเห็นรอยตะไบนะคะ ชัดเจนนะ อ่า น้องหมุนให้ดูอีกรอบหนึ่ง ขอประทานอภัยนะคะ เหมือนมดกัดนะ หนูว่าจะทนก็นะ ทนแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่ทนนะ ทนแล้วนะ มันเจ็บแล้วมันคันนะ ขอประทานอภัย ดึงมือออกนะคะ เกานะคะ เกา นี่นะจ๊ะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆขา ถัดมานะจ๊ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ แตกหักซ่อมนะพี่นะ ใครอยากซื้อนะคะ หรือบูชานะคะพี่นะ ไปศึกษานะคะพี่นี่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ สวยๆ เนื้อหามวลสารเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เมื่อวานหลวงพ่อเงินนะคะ บางรายการยังมีนะคะพี่นะ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ ใช้คำว่า องค์ที่หนึ่งนะคะ ขอประทานอภัยนะ อ่ะ ถัดมาเป็นองค์ที่สองนะคะ เผื่อใครไม่มีไลน์นะ หรือมีไลน์แจ้งน้องด้วยนะจ๊ะ พี่ๆค่ะ องค์ที่สองนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ ราคาเบาๆนะคะพี่นะ ใครสนใจทักมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะ ของเมื่อวานนะคะ ใครปิดมานะ หนูจัดส่งให้แล้วทุกรายการนะคะ พี่ๆรอรับได้เลยนะ ส่วน ใครไม่มีไลน์นะคะ แจ้งตรงนี้เลยนะ หนูจัดส่งไปแล้วนะคะ พี่ๆที่มีไลน์หนูส่งเลขพัสดุให้แล้วนะคะ ถัดมานะคะ เป็น เอ่อ ซุ้มกอนะคะ มีกระหนกนะคะ รายการนี้นะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งนะคะพี่นะ กิ่งหลวงพ่อเดิมนะคะ สำหรับรายการนี้นะ ออกวัดหนองโพนะ ปีสองสี่แปดหนึ่งนะคะ เอาจริงๆกิ่งหลวงพ่อเดิมเนี่ย หนูไม่ค่อยเจอนะ เมื่อวานนี้กิ่ง เอ่อ พระกิ่งเมื่อวานนะคะ ลูกค้านะ พี่พี่ เอฟ ซี นะ โทรมาสอบถามเต็มเลยนะ แต่หนูแบ่งพี่ท่านหนึ่งไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ประเดิมช่วงเช้าๆเลยนะ นี่นะคะ กิ่งหลวงพ่อเดิมนะคะ มา ถัดมานะจ๊ะ เริ่มแถวที่สองกันแล้วนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ องค์เล็กๆนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ เห็นเส้นขอบตัดชัดเจนมากนะคะ หลวงปู่ทวด เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อเงินนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะ ไม่มีกรอบนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนเอาไปเลี่ยมกรอบเองนะคะ พี่นะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อโสธรนี่ก็เป็นเงินเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่ มือขยับไม่นิ่งนะ รายการถัดมานะจ๊ะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่สุข วัดคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่ตัวหนังสือนะ ขอไข่เราจะเห็นนะคะ พี่ ตัวขอไข่นะ หัวเขาจะใหญ่กว่าปกตินะคะ แล้วก็ตรงหกหกนะคะ จะชิดเส้นขอบนะคะ จุดสังเกตนะพี่นะ เป็นขอบกระบอกนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะ นี่จุดไข่ปลาชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ ปิดตาหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ พิมพ์ล้มลุกนะคะ ราคาเบาๆนะคะ รายการนี้นะ นี่ด้านล่างมีรอยจานด้วยนะคะ รายการนี้หนูเอาเก้าร้อยนะคะ พี่นะแจ้งราคาไปเลยนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหมากทุยนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ โอ้ สวยงามเลยทีเดียว วอนพี่ๆท่านไหนนะคะ ถ้าเก็บปลายทางนะ ขออนุญาตนะคะ รับของด้วยนะคะพี่นะ แต่ว่าลูกค้าช่องหนูนะ บอกเอาตรง ส่วนใหญ่น่ารักนะคะ รับของหมดทุกท่านนะคะ มีแค่ช่วงแรกๆนะ ก็ต้องขอความเมตตานะคะ ใครเก็บปลายทางนะ เพื่อไม่ให้หนูเสียโอกาสในการขายนะคะพี่นะ ถัดมานะคะ เป็นแร่บางไผ่นะคะ แร่บางไผ่ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เจริญพรหลวงปู่ทิมนะ เลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ สมเด็จนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โห กันแตกนะคะพี่นะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ บอกก่อนนะว่าเนื้อหามวลสารนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้นะคะ ด้านข้างนะ โอ้โห อันนี้เกรด ทะลุซุ้มนะคะ ทะลุซุ้ม โอ้โห สวยงามเลยทีเดียวนะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ สำหรับรายการนี้นะ พี่ชื่นชอบนะคะ ทักโทรหาน้องยุ้ยนะคะ แจ้งด้วยนะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกองค์ที่หนึ่งนะคะ อันนี้องค์ที่สองนะ เนื่องจากว่าองค์ที่สองเนี่ย มี มีลงทองด้วยนะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะ อยู่ในกรอบพลาสติกปิดทองนะ แจ้งให้น้องด้วยนะคะ ว่ามีปิดทองด้วยนะคะ เผื่อบางท่านไม่มีรูปไงคะ อ่า ไม่มี ไม่มีลาย แล้วก็ไม่ได้แคปรูปมานะ แจ้งด้วยนะคะ โอ้โห สวยจริงนะรายการนี้ โอ้ย ลายตานิดนึงนะ โอ้ยวันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนแมงชนนะ แมงจะชนตานะ เมื่อกี้ก็มดทั้งมดทั้งแมงเลยนะวันนี้นะ อ่า หลวงพ่อกันนะคะ พระผ่านการใช้งานนะคะ สึกหรอบ้างเล็กน้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะ วัดตาลบำรุงกิจนะคะ เป็นพิมพ์หัวใจนะ สองสี่ห้าเก้านะคะพี่นะ โอ้โห เหรียญสวยๆ คมๆแบบนี้เลยนะคะ เราอยู่กันที่แถวสุดท้ายแล้วนะคะพี่ สังเกตนะ หนูจะพยายามแจ้งนะว่ารายการสุดท้ายแถวสุดท้าย เพราะว่าถ้าหนูให้พูดตรงๆก็คือหนูกลัวลูกค้าเบื่อนะ จะได้รู้ว่า อ๋อ ใกล้จบไลฟ์แล้ว <laughs> ถ้าเบื่อเลื่อนผ่านเลยนะพี่นะ รำคาญเสียงน้องยุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเลื่อนผ่านเลยนะ ก็แซวก็เล่นขำๆนะ อยู่ก่อนค่ะ อยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้ามาชมก็ยังดีนะคะพี่นะ ได้พูดได้คุยกันก็ยังดี ถ้าราคามันดีลตกลงกันไม่ได้นะคะ อยู่ที่ราคา เขาเรียกว่าราคาความพอใจทั้งสองฝ่ายไม่ได้นะ ก็ได้พูดคุยกันก็ยังดีนะ อ่ะ อันนี้จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะ นี่ พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะโอ้โห สวยจริง รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ จุ่มรักนะพี่นะ ถักเชือกด้วยนะคะ โอ้สวยนะรายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงพ่อโตนะคะ กุวัดบางกระทิงนะคะ นี่ พระลีลาหลวงพ่อสวงนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ ด้านข้างเลี่ยมกรอบเงินนะคะ เป็นกระเช้านะ แบบนี้เขาเรียกกระเช้าเงินนะคะพี่นะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ เห็นรอยจานอยู่ทั่วองค์เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระชินนะคะ พระชินราช เสมาเนื้อเงินนะคะ เนื้อชินเงินนะคะ รายการนี้นะ มา รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ อาแปะนะคะ ลงสีนะ โอ้โห อาแปะนี่สวยนะ เหรียญโคตรคมอ่ะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอาจริงพี่หลักร้อยมันก็มีนะคะ ราคาบอของหนูหลักพันนะ แจ้งก่อนนะคะ แจ้งราคาตรงนี้เลย อาแปะพันห้านะคะพี่นะ พระนะคะบางทีนะ ลูกค้าอาจจะเคยซื้อนะคะ หลักร้อยนะ แต่หนูแจ้งตรงนี้เลยนะ พระไม่เหมือนกันนะคะ ของหนูแท้ดูง่ายนะ พระไม่เหมือนกันต้องแจ้งนะคะ พระหลักร้อยกับหลักพัน หลักหมื่นแสน ก็แล้วแต่จังหวะเจอนะคะพี่นะ ขายไปต่อนะ ซื้อกันหลักพัน ขายต่อกันเป็นแสนเงี้ยก็มีนะคะ รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมกรอบเงินนะ หน้าพระสวยๆนะ สวยมากนะ ดูผิว นี่ เลี่ยมกรอบเงินยกซุ้มให้เรียบร้อยนะคะ รายการสุดท้ายจบไปแล้วโอ้ยนะคะ ขอประทานอภัย ก็ชมช่องทางการติดต่อนะคะ ยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ย ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกัน แล้วใครสนใจรายการไหนก็ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะ พี่ๆค่ะสำหรับวันนี้น้องยุ้ยขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ